ครับจากช่องเสี่ย John 90 นะเพื่อนของเพื่อนๆคนละหนึ่ง Subscribe นะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร เพจของพวกเรา Instagram TikTok นะครับมีหมดแล้วนะ กดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลข่าวสารและความรู้ได้เลย ในคลิปนี้จะเป็นรายการมินิรีวิวนะครับของ BMW Series สามโฉม อี สี่หก ตัว สามสองห้า ไอ แท้นะ ซึ่งคันนี้จะเป็นรถ เอฟ ซี ฝากขาย อันนี้ก็ขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าที่เราเรียกว่ามินิรีวิวนะเราไม่เรียก full review เพราะว่าเราเคยทำ full review ของ Series สาม อี สี่หก ไว้แล้วนะครับแล้วเราก็ทำไว้หลายคลิปเลยนะ ดังนั้นเพื่อนๆกดเข้าไปศึกษารายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนนะครับว่าตัว อี สี่หก นะความเป็นมาของเขามันยังไงนะครับแล้วก็รถการขับขี่เป็นยังไงบ้างจุกจิกซ่อมแพงอย่างที่เขาอุปทานหมู่กันหรือเปล่า ในคลิปนี้นะเราก็จะมินิรีวิวนะครับของ ตัว อี สี่หก สามสองห้า นะซึ่ง สามสองห้า เนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่เพื่อนๆไม่ค่อยคุ้นเคยกันแน่นอนนะเพราะว่ารถมันหายากมาก ซึ่งอันนี้เราก็ขอเล่าประวัติของตัว สามสองห้า ให้ฟังแบบสั้นๆก่อนนะครับก็คือ อี สี่หก นะรุ่นนี้โมเดลนี้เลยนะครับมันก็ผลิตตั้งแต่ปี เก้าแปด จนถึงปี ศูนย์ห้า โดยที่ อี สี่หก ล็อตสุดท้ายนะครับสุดท้ายแบบท้ายจริงๆนะมันก็จะถูกแทนที่ด้วยเครื่องยนต์รหัส เอ็ม ห้าสิบสี่ นะครับแทนตัวรุ่นพี่ เอ็ม ห้าสิบสอง ที ยู ของเขาโดยที่ตัว สี่หก ล็อตสุดท้ายนี้นะมันก็จะถูกผลิตวางจำหน่ายตั้งแต่ปี ศูนย์สี่ จนถึง ศูนย์ห้า นะครับช่วงเวลาสั้นมากๆนะแค่ประมาณปีเดียวเท่านั้นเองโดยที่ล็อตสุดท้ายที่ว่านี้นะครับมันก็จะมีทั้งหมดสามสเปคให้เลือกอันแรกเลยก็จะเป็น สามสองศูนย์ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสอง แล้วก็ สามสองห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดห้า ลิตร แล้วก็ สามสามศูนย์ นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ซึ่งทั้งสามสเปคที่ว่าเป็น เอ็ม ห้าสิบสี่ หมดเลย โดยที่สมัยป้ายแดงนะครับในยุคนั้นเลยนะตัว BMW ในประเทศไทยแล้วกันนะ ปี ศูนย์สี่ นะครับพอตัว เอ็ม ห้าสิบสี่ มันมาละตัว สามสองสาม ไอ ที่เป็นเครื่อง เอ็ม ห้าสิบสอง เนี่ยยังล้นสต็อกอยู่เลยนะครับเขาก็จะพยายามผลักดันตัว เอ็ม ห้าสิบสอง ให้ออกให้หมด พอเข้าสู่ปี ศูนย์ห้า นะครับตัว อี เก้าสิบ มันก็ดันออกวางจำหน่ายอีกส่งผลให้ในประเทศไทยนะ อี สี่หก ล้อสุดท้ายนะครับมันก็ไม่ได้ออกสู่ท้องถนนมากนัก โดยที่ราคาเปิดตัวตอนนั้นนะครับ สามห สามสามศูนย์ จะอยู่ที่ สามจุดหก ล้าน เพิ่มอีกหน่อยนึงก็ได้ปะอ้วน อี หกสิบ แล้วนะครับแล้วก็ตัว สามสองห้า ก็จะอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านถ้วนหรือ สาม ล้านต้นๆนะอันนี้ไม่ชัวร์จริงๆในขณะที่ สามสองสาม สเปคที่แพร่หลายตลอดกาลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดหก ล้านดังนั้นนะพวกเครื่องยนต์ เอ็ม ห้าสิบสี่ ตัว สามสองห้า นะครับก็แพงกว่าตัว สามสองสาม ประมาณครึ่งล้านเลยแม้ว่าตัว อี สี่หก ล็อตสุดท้ายนะยอดขายในไทยนะครับมันจะไม่ได้ถูกขายออกสู่ตลาดได้มากนัก แต่ว่าถ้ามาเจาะลึกตัวล็อตสุดท้ายเนี่ย ตัว สามสามศูนย์ นะครับก็จะขายได้ดีที่สุดนะด้วยความที่สไตล์คนไทยนะครับจะชอบเล่นตัวท็อปไปเลย สามสองห้า กับขายไม่ค่อยดีเท่า สามสามศูนย์ นะอันนี้กาลเวลาก็ล่วงเลยมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับส่งผลให้ตัว สามสองห้า แท้ในท้องตลาดทุกวันนี้นะหายากมากๆนะครับตีว่าไม่มีเลยก็ได้ความพิเศษของ อี สี่หก ที่เราเอามาทำรีวิววันนี้นะมันมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยมันคือ สามสองห้า ไอ แท้นะครับซึ่งเป็นรถแท้ออกศูนย์นะเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม ห้าสิบสี่ โดยกำเนิดจากโรงงานซึ่งขอบอกเพื่อนๆเลยนะว่า สามสามศูนย์ แท้ว่าหายากแล้วนะ สามสองห้า หายากยิ่งกว่าแล้วก็สองนะครับคันนี้มีความสวยเดิมแห้งธรรมชาตินะจัดว่าเป็นรถสวยอันดับ ranking ต้นๆเลยนะครับเป็นความสวยแบบไร้ศัลยกรรมเดิมทุกจุดจากโรงงานนะซึ่งหายากแล้ว แล้วก็สามนี่สำคัญที่สุดนะครับตัว อี สี่หก สามสองห้า ไอ คันนี้ผ่านการส่งซ่อมและ คิว ซี ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้วจึงสามารถนำมาแบ่งปันความรู้เพื่อนๆได้เลยเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันมาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับ อี สี่หก สามสองห้า ไอ คันนี้นะไฟหน้าคู่หน้าของเขานะครับอันนี้เดิมสนิทนะครับก็จะมีความเริ่มเหลืองเล็กน้อยนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะถ้าเพื่อนๆซีเรียสตรงนี้นะครับจะเอาไปเปลี่ยนเลนส์ใหม่เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้ Lazada มีขายแล้วนะราคาไม่แพงแต่คันนี้เราบอกก่อนนะเราจะพยายามไม่ไปยุ่งอะไรนะครับด้วยความที่มันมาเดิมแห้งทุกจุดแล้วก็จะปล่อยเดิมแบบนี้เลยซึ่งคันนี้นะครับก็จะเป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานทั้งคันเลยนะสภาพสีผมตีให้ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือแผลเล็กแผลใหญ่ไม่มีนะครับแดดเลียก็ไม่มีนะแต่จะมีแต่พวกรอยขนแมวเล็กน้อยเท่านั้นตามสไตล์รถใช้งานสภาพสีนี้คือเต็มฉ่ำเงามากๆโลโก้กระจังอะไรต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพสวยปิ๊งอยู่เลยมาดูด้านข้างของคันนี้กันบ้างนะครับตัว อี สี่หก สามสองห้า ไอ คันนี้นะความยาวทั้งคันอันนี้ผมก็ขอพูดซ้ำแล้วกันนะครับอยู่แค่ สี่จุดสี่ เมตรเท่านั้นนะซึ่งเป็นความยาวที่น่ารักมากนะครับมีความคล่องตัวสูงนะตัว สี่จุดสี่ เมตรถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกมันก็เท่าประมาณพวก Vios ในยุคปัจจุบันโดยที่ สี่หก คันนี้นะครับก็มาพร้อมกับทรงเดิมโช้คเดิมสปริงเดิมลักษณะนี้จับกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด เป็นล้อ M แท้นะครับมาพร้อมกับยางขนาด สองศูนย์ห้า ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้รอบตัวนะเพื่อนๆที่เล่น อี สี่หก นะครับหรือเล่นนกแก้วเนี่ยใครที่จะจับกับล้อขอบ สิบเจ็ด นะผมเห็นส่วนใหญ่จะชอบไปใส่ยาง สองสองห้าสี่ห้า กันนะครับเพื่อนๆสามารถใส่ สอง ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ได้นะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ความคล่องตัวความหน้ายางเล็กความประหยัดน้ำมันมากขึ้นโดยที่ยังรักษาเส้นรอบวงให้เท่าสเปคโรงงานนะครับให้หาตัว สองศูนย์ห้าห้าศูนย์ ลักษณะนี้ที่เกี่ยวช่วงล่างของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของเราแล้วนะเราพบข้อบกพร่องทั้งหมดหนึ่งรายการเท่านั้นนะก็คือตัวจานเบรกคู่หน้า นะครับอันนี้อาการของเขาเนี่ยก็คือเบรกที่ความเร็วสูงนะครับมันจะสะท้านขึ้นแป้นเบรกขึ้นพวงมาลัยเลยนะครับอันนี้เราก็จัดการเจียจานให้เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เบรกนิ่งๆเลยนอกนั้นที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแผหน้าแผท้ายโช้คทั้งสี่ต้นลูกหมากลูกยางตัวอื่นที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับอันนี้สภาพดีหมดซึ่งตัวนี้นะครับเจ้าของล่าสุดนะเขาก็บูรณะดูแลรักษามาดีระดับหนึ่งดังนั้น อี ซี หก คันนี้ไม่เพียงแต่ความสวยงามอย่างเดียวนะความสมบูรณ์แบบของเขานะครับก็อยู่ใน ranking ต้นๆเหมือนกันนะข้อบกพร่องมีแค่หนึ่งรายการจริงๆมาดูที่เครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับตัว อี ซี หก สามสองห้า ไอ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส เอ็ม ห้าสิบสี่ ขนาด สองจุดห้า ลิตรม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวนะครับจับกับเกียร์ออโต้ห้า สปีด ซึ่งอันนี้เป็นสาระสำคัญมากๆนะเพื่อนๆก็ตั้งใจฟังนะครับอันนี้อย่างที่เราบอกเลยนะ เอ็ม ห้าสิบสี่ มาเป็นเครื่องยุค เก้าสิบ ตัวสุดท้ายที่ท็อปสุดตารางก็เอามาถูกวางใน อี ซี หก ล็อตสุดท้ายด้วยนะตัวที่เครื่อง เอ็ม ห้าสิบสี่ นะครับถ้าเราดูมันผ่านเนี่ยนะหน้าตามันเป็นฝาแฝดกับ เอ็ม ห้าสิบสอง ที ยู นะแต่ว่าความแตกต่างอย่างยิ่งก็คือมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วส่งผลให้รถนะครับการตอบสนองเนี่ยมีความจี๊ดจ๊าดขับสนุกมากๆความเป็นคันเร่งหนักคันเร่งสายตามสไตล์รถโบราณยุค เก้าสิบ นะครับอันนี้หายหมดเลยนะ feeling เหมือนรถยุคใหม่เลยเครื่อง เอ็ม ห้าสิบสี่ ตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากๆในยุคนั้นนะซึ่งมันถูกใช้ตั้งแต่ในยุค เก้าสิบ แล้วนะครับก็คือในตัว ซีรีส์ ห้า อี สามสิบเก้า ล็อตสุดท้ายนะครับวาง เอ็ม ห้าสิบสี่ แล้ว ตัว แซด สาม ล็อตสุดท้ายนะครับก็เป็น เอ็ม ห้าสิบสี่ แล้วพอเข้าสู่ยุค วาย ทู เค นะครับตัว เอ็ม ห้าสิบสี่ ก็จะถูกวางในอะไรบ้างอันแรกเลยก็เป็น อี ซี หก ตัวนี้เลยนะแล้วก็ปะอ้วน อี หกสิบ ซีรีส์ เจ็ด อี หกสิบหก เอ็กซ์ ห้า อี ห้าสาม เอ็กซ์ สาม อี แปดสาม นะครับแล้วก็ แซด สี่ อี แปดห้า นะอันนี้เท่าที่ผมนึกออกนะดังนั้น เอ็ม ห้าสิบสี่ นะครับจึงเป็นเครื่องที่ไม่เพียงแต่ความทนทานความทันสมัยนะครับจนไปถึงความแพร่หลายด้วยส่งผลให้ตัวเครื่อง เอ็ม ห้าสิบสี่ ครับอะไหล่ราคาถูกหาง่ายเพื่อนๆจะซื้อทั้ง short block เนี่ยนะก็ราคาแค่ประมาณ สองถึงสาม หมื่นเท่านั้นเองที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานของเราแล้วนะแล้วพบข้อบกพร่องแค่สองรายการเท่านั้นเองนะครับอันแรกเลยจะเป็น Air Mass ครับ Air Mass ของเขาในอาการก็คือเวลาเราสตาร์ทตอนเครื่องเย็นนะครับเครื่องสวิงวูบวาบเลยนะซึ่งถ้าแตะคันเร่งนิดเดียวเนี่ยเครื่องดับเลยนะครับสั่นค่อนข้างแรงเลยนะอันนี้โชคดีที่ตรวจสอบแล้วเป็นที่ Air Mass เสียนะครับก็จัดการเปลี่ยน Air Mass เบิกใหม่นะครับราคาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แพงแล้วอันที่สองก็เป็นเกี่ยวกับงานรั่วซึมทั่วไปนะครับคราวนี้ตัว ประเก็นฝาวาล์วนะครับรั่วซึมค่อนข้างหนักนะเยิ้มเลยนะครับอันนี้ก็จัดการเปลี่ยนประเก็นฝาวาล์วพร้อมยางรองเรียบร้อยแล้วดังนั้นตอนนี้เครื่องแห้งเลยนะครับพวกอ่างเครื่องอ่างเกียร์ท้ายเครื่องอะไรก็แห้งสนิทเหมือนกันอีกเล็กน้อยด้วยนะครับก็มีเปลี่ยนโช้คอัพฝากระโปรงหน้าด้วยนะอันนี้ก็แค่โช้คอ่อนแรงตามอายุนะครับจัดการเบิกคู่ใหม่เรียบร้อยแล้วตรงนั้นนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นระบบจุดระเบิดระบบอากาศนะครับระบบจ่ายน้ำมันระบบ coolant ที่เราไม่ได้พูดถึงนะครับอันนี้อยู่ในสภาพพร้อมหมดเลยนะเจ้าของเขาดูแลมาดีซ่อมถึงมาดูห้องเครื่องของตัวสามสองห้ากันนะครับอันนี้ก็ พูดกับเพื่อนๆหลายรอบแล้วนะเวลาเราดูรถเนี่ยครับเปิดห้องเครื่องมาดู body ดูฝาหน้าก่อนเนี่ยใช่ไหมพวกฝาหน้าต่างๆนะครับอันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความแห้งเดิมสนิทของทุกซอกนะอันนี้ฝาเดิมนะครับแล้วก็รวมไปถึงนี่เพื่อนๆดู กรมสรรพสานมิตนะครับสติกเกอร์เดิมเนี่ยเห็นไหมอยู่ครบหมดเลยนะแล้วก็สภาพห้องเครื่องนะอันนี้เราก็ปล่อยแห้งให้เห็นเลยนะครับเราจะไม่ไปขัดไปเช็ดไปอะไรนะเพราะถ้าเกิดมันมีรั่วซึมจะได้เห็นกันซึ่งๆหน้านะอันนี้นะครับพวกซอกเดิม นะครับทั้งสองฝั่งนะจนไปถึงเบ้าโช้คตะเข็บเดิมแชสซี อันนี้แห้งสนิทนะครับรถรถ body สวยมากๆแล้วก็อันนี้นะใส่ค้ำโช้คมาให้ด้วยเพิ่ม performance นะครับในการขับขี่นะนอกจากรถขับดีขึ้นแล้วนะครับจะเป็นการลด แรงกระแทกจากทั้งสองฝั่งด้วยนะครับมันลดอาการเบ้าโช้คฉีก อันนี้เป็นเครื่อง เอ็ม ห้าสิบสี่ ในตำนานนะครับเป็นเครื่องที่ท็อปสุดสุดตารางของยุค เก้าสิบ ที่ BMW จะให้ได้แล้ว นะครับตอนนี้นะนี่เพื่อนๆดูพวกอะไหล่ข้างเครื่องต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสดใหม่สวยงามมากอันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนยางฝาวาล์วให้นะเครื่องแห้งทุกจุดเลยนะครับแล้วก็อันนี้หม้อน้ำ อะไรที่เกี่ยวกับระบบ coolant นะสภาพสวยงามเบิกใหม่นะเพื่อนๆดูนี่เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะสติ๊กเกอร์ตรงตำแหน่งเบ้าโช้คนะ เอ็ม ห้าสี่ บี สองสี่ นะ สามสองห้า ไอ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์แห่งความภาคภูมิใจนะเห็นแล้วสะใจมากๆเลย BMW Manufacturing Thailand นะครับอันนี้ก็เป็นรถสเปคศูนย์เลยนะเหมือนโดยรวมนะครับห้องเครื่องของคันนี้นะก็ไม่รู้จะติอะไรจริงๆนะครับสภาพสวยงามเรียบร้อยมากๆเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยพวกขนาดกล่อง เอ บี เอส กล่อง ดี เอส ซี นะ นะปั๊มลมหม้อลมเบรกเนี่ย ใหม่กิ๊กหมดเลยทุกตัวนะอันนี้ไม่รู้จะติอะไรจริงๆคันนี้ มาดูด้านหลังของตัวสามสองห้านะอันนี้ก็มาเริ่มจากไฟท้ายทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้สภาพถือว่าเรียบร้อยมากนะครับมี ลายงาเล็กน้อยนะเล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่น่าเกลียดเลยนะเป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ อันนี้จะมีสามสองห้าตัวเลขแห่งความภาคภูมิใจจากโรงงานติดมาให้ด้วยนะครับบ่งบอกตัวรุ่นของเขานะแล้วก็ตัว M นะอันนี้เขาน่าจะใส่ที่หลังนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ทั้งสี่จุดจากโรงงานยังสามารถใช้ได้จริงอยู่นะคันนี้สมบูรณ์มากๆแล้วก็มาดูฝาท้ายกันนะครับ เวลาเพื่อนๆงัดนะอย่าไปงัดตรงนี้นะให้เอามือสอดข้างล่างนะครับเปิดขึ้นมา เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆดูฝาท้ายหรือฝาหน้าเนี่ยให้ดู body ก่อนเลยนะครับดู ความแห้งเก่าเดิมของฝาเขานะครับแล้วก็ อี สี่หก ดูง่ายนะเพื่อนๆมาดูตรงนี้เนี่ยซูมใกล้ๆนะ พวกตามขอบทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับถ้ามันยังเป็นสามเหลี่ยมภูเขาสวยๆอย่างนี้ นะก็คือรถไม่มีโดนชนด้านท้ายเลยนะคันนี้นะครับห้องสัมภาระถือว่าเรียบร้อยมากนะครับถือว่าเดิมๆแห้งๆเลยนะอันนี้เราไม่เคยไปศัลยกรรมไม่เคยแม้แต่ไปฟอกเขาเลยนะครับอันนี้เราปล่อยโชว์ความเดิมเลยเพราะรถด้วยความที่มันใช้งานน้อยจัด นะครับอันนี้ก็เป็น ช่องใส่ซีดีเดิมจากโรงงานเชื่อว่ายังใช้ได้นะยังไม่เคยลองนะครับแล้วก็จะไม่ test ด้วยนะเครื่องเสียงไม่ได้อยู่ใน standard ของเรา แล้วก็มาดูห้องยางอะไหล่แม่แรงกัน นะอันนี้ก็ นะตัวยางอะไหล่ในสภาพใหม่มากตัวยางเนี่ยยางลายนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะน่าจะเป็นยางยี่สิบกว่าปีก่อนจากโรงงานนะครับที่ไม่เคยถูกใช้งานเลยแล้วก็ตัวแม่แรงอะไรอยู่ครบหมดเลยแล้วก็พวกสักหลาดปิดฝาท้ายนะนี่ยังนุ่มยังเนียนมืออยู่เลยนะครับรถที่ไม่จอดตากแดดนะสวยงาม แล้วก็พวกกล่องเครื่องมือถาดเครื่องมือนะครับอันนี้เครื่องมือก็เกือบครบ นะถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้ ตัวน็อตกันขโมยนะอันนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆจะเปลี่ยนล้อห้ามหาย แล้วก็ยางฝาท้ายนะครับอันนี้สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะสวยมากๆเลยนะครับน่าจะผ่านการเปลี่ยนใหม่มาแล้ว มาดูภายในของ อี สี่หก สามสองห้า ไอ คันนี้กันนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับรถมีความเรียบร้อยมีความผู้ลากมากดีมากอันนี้ก็เป็นเดิมๆทุกชิ้นจากโรงงานไร้การศัลยกรรมนะไม่เคยตกแต่งไม่เคยไปบูรณะสักชิ้นเลยตัวคอนโซลนะครับสามสีนะจากโรงงานนะครับน่ารักมากเลยสีครีมมีลายไม้มาตัดนะครับแล้วก็สีดำตัวแผงแอร์นะครับทุกตำแหน่งเลยนะไม่มีแตกไม่มีชำรุดเลยนะครับ อันนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงรถที่จอดรักษาในร่มตลอดนะปุ่มต่างๆอะไรพวกนี้ไม่มีถลอกเลยนะครับแล้วก็ซีดีเดิมเครื่องเสียงจากโรงงานนะเชื่อว่าใช้ได้นะเดี๋ยวมาลองเลยก็ได้
ที่อำลาชีวิตการรับราชการได้แก่ผู้รับเกษียณอายุราชการ
อันนี้คืออะไรเพื่อนๆใครที่เก่ง
จำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เทคโนโลยียุค เก้าสิบ นะมาคอมเมนต์หน่อยเนี่ยอยู่ดีมันก็เด้งออกมาเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
ราชการตามโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดของกระทรวงกลาโหม
เนี่ยน่ารักมากเลยนะมันไม่ใช่เทป
ประมาณ สองพันห้า
มันไม่ใช่เทปแบบที่ว่าประเทศไทยขายอ่ะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ แล้วช่องแค่นี้นะครับเพื่อนๆจะชอบคิดว่าใส่เทปได้ ผมลองมาหลายคันละวันนี้เห็นครั้งแรกเลยอันนี้สดๆเลยนะเดี๋ยวใส่คืนเข้าไปก่อน นะเนี่ยพวกแผงแอร์นะครับคันนี้แอร์หนาวทรมานนะครับแล้วก็ เพื่อนๆก็ต้องดูไว้เลยนะรถใช้งานน้อยจัดนะครับเพราะฉะนั้นปุ่มต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีถลอกเลยคือริ้วรอยถือว่าน้อยมากๆอันนี้ก็เป็นแผงใส่ของนะครับช่องใส่ของเนี่ยสักหลาดกำมะหยี่เดิมนะสภาพสวยงามเรียบร้อย แล้วก็อันนี้เป็นช่องเขี่ยบุหรี่นะครับไม่มีแตกชำรุดเลย อันนี้ม่านหลังไฟฟ้าสามารถใช้งานได้จริงปกตินะครับแล้วก็แผงเกียร์นะหัวเกียร์ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไม่มีร้าวเลยนะแล้วก็ถุงเกียร์เดิมๆเห็นไหมเก่าละแต่ไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดนะครับแล้วก็จนไปถึงปุ่มเปิดกระจกนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะต้อง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับจะมีแค่เปิดกระจกฝั่งคนขับนะที่จะใช้งานบ่อยกว่าเพื่อนนิดนึงนะครับมีริ้วรอยไม่น่าเกลียด นะพวก ตรงนี้ เป็นวางแก้ว ตรงรุ่นนะครับที่สั่งเข้ามานะเดี๋ยวนี้วางแก้วตรงรุ่น อี ซี หก นะครับ Lazada มีขายนะราคาไม่แพงเพื่อนๆซื้อมาใส่กันได้เลย นะช่องใส่ของ มีตัวนี้แหละที่จะไม่เดิมนะตัวเท้าแขนนะครับสภาพสวยงามเรียบร้อยนะแต่ว่าเขาไปพ่นสีดำมานะครับพ่นทับหนังเดิมนี่แหละซึ่งหนังเดิมก็ไม่ได้ฉีกขาดอะไรนะครับอันนี้น่าจะเพื่อความสวยงามละ แล้วก็ข้างในเนี่ยเพื่อนๆดูเป็นลักษณะนี้นะครับ นะเขาก็หุ้มตัวกำมะหยี่ลายเสือมาเกะด้านข้างนะครับเพื่อนๆดูนะ อันนี้ก็เป็นคู่มือ เก่าแล้วนะยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ อันนี้ครบหมดเลยนะเนี่ย อี ซี หก หล่อๆเลยนะครับคู่มือสมัยป้ายแดงเนี่ย ครบหมดเลยนะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่ก็เอาเก็บเอาไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษานะครับมาดูฝ้าเพดานต่างๆกันบ้างนะครับอันนี้พวกไฟห้องโดยสารติดทุกดวง แล้วก็แผงบังแดดที่ไม่ชำรุดเลยแม้แต่น้อยนะครับเนี่ยสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะ นี่นะครับไฟห้องโดยสารอะไรก็เนี่ยเห็นไหมเป๊ะทุกจุดเลยเบาะโดยสารคู่หน้าของคันนี้นะครับใช้คำว่าน่ารักมากนะครับมีความสวยงามธรรมชาติแห้งๆเดิมๆไร้การศัลยกรรมนะครับก็จะมีเพียงรอยลายงานเล็กน้อยตามอายุของเขานะแต่ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับแล้วก็ไม่มีทรุดนะตัวฟองน้ำยังแน่นยังดีอยู่เลยตัวระบบไฟฟ้า ตัวปรับเบาะไฟฟ้านะก็สามารถใช้งานได้ปกติครบทุกทิศทางนะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะระบบไฟฟ้าของคันนี้นะที่เข้า standard ของเรานะครับก็เจอข้อบกพร่องทั้งหมดหนึ่งรายการเท่านั้นก็คือกระจกบานหลังซ้ายนะครับอันนี้เกิดจากรางมันเสียนะอาการของเขาคือเปิดได้แต่ปิดไม่ได้นะครับค้างเลยอันนี้จัดการเปลี่ยนรางให้เรียบร้อยแล้วดังนั้นระบบไฟฟ้าทั้งคันของคันนี้นะครับก็สมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกทั้งสี่บานกระจกมองข้างซ้ายขวาเซ็นทรัลล็อกปรับเบาะคู่หน้าไฟฟ้า นะครับจนถึงออปชั่นยิบย่อยต่างๆนะเพื่อนๆดูเนี่ย
เหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ไม่ได้เครื่องเสียงนะ
ภาคกลางรวมทั้ง
แม้ปรับเสียงที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัย multifunction work ปกติเลย
ภาคใต้
จนไปถึงตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆตรงเนี้ยมันไม่ค่อยเป็นไรหรอกนะครับอันนี้เป็นความรู้รอบตัวนะ อี ซี หก ตรงเนี้ยชอบเสียกันพอใช้บ่อยนะครับมันจะวืดไปเลยหมุนแบบไม่หือไม่อือเลยนะแต่อันนี้คือเนี่ยถ้าเพื่อนๆมาใช้งานนะครับยังฟังก์ชันยังแน่นปกติพวงมาลัยของคันนี้นะครับก็เป็นพวงมาลัยเดิมจากโรงงานนะสภาพถือว่ายังสวยอยู่ ที่ผมรู้สึกเสียดายแล้วกันนะครับก็คือเจ้าของล่าสุดเนี่ยเขาไปใส่แผ่นตัวเนี้ยแปะไว้นะไม่แน่ใจว่าให้มันจับง่ายขึ้นหรือว่ากันแดดกันอะไรนะ แต่ว่าเขาไปใส่กาวมานะครับส่งผลให้ตัวกาวเนี่ยมันกินเนื้อหนังเดิมจากโรงงานเนี่ยนะอันนี้ผมก็ไม่กล้าแกะนะครับ หนังมันก็มีหลุดหลุดลอกๆไปนะครับเพราะว่ามันโดนกาวกินเนื้อถ้าเพื่อนๆซีเรียสนะครับก็ไปเปลี่ยนพวงมาลัยตัวใหม่เลยก็ได้นะพวงมาลัยสภาพสวยเนี่ยเล่นกันผมว่าประมาณ สามพัน กว่าบาทนะพวกพวกพวงมาลัย multifunction หรือเพื่อนๆจะใช้ไปอย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะดังนั้นตำหนิทั้งคันของคันนี้นะภายในก็คงมีแค่สองจุดเท่านั้นนะอันแรกเลยก็คือเท้าแขนนะครับไปพ่นสีดำเนี่ยนะไม่รู้พ่นทำไมแต่หนังไม่มีถลอกชำรุดแน่นอนนะครับกับพวงมาลัยนะที่ว่าเขาเอาตัวปิดเนี่ยนะกันแดดกันรอยเนี่ยไปปิดไว้นะครับส่วนเลขไมล์ของคันนี้นะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน โลนะครับซึ่งเลขไมล์ตัวนี้แท้แน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เพียงแต่ match กับภายในที่สวยงามแบบธรรมชาตินะครับประวัติการ service ย้อนหลังที่เคยเข้าศูนย์มาตลอดสมัยอยู่กับผมนะผมก็รู้นะครับดังนั้นอันนี้แท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์มาดูห้องโดยสารด้านหลังของสามสองห้าคันนี้กันนะก็ใช้คำว่าสวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับอาจจะสวยกว่าเล็กน้อยด้วยซ้ำนะด้วยความที่มันใช้งานน้อยกว่า ตัวหนังนะครับอันนี้ไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดนะจะมีเพียงลายงาเล็กน้อยบางๆนะครับตามอายุของเขานะตัวหนังตัวฟองน้ำอะไรยังแน่นยังนุ่มอยู่เลยก็มาดูตัวเท้าแขนนะครับอันนี้ นะ หนังอะไรต่างๆนะสีเดิมหมดเลยนะครับไม่เคยบูรณะศัลยกรรม อันนี้ใส่มาทำไมก็ไม่ทราบนะครับอันนี้ก็เป็นพวกกำมะหยี่สักหลาดเดิมๆนะครับอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะพลาสติกไม่มีแตกชำรุด แล้วก็ มันจะมีวางแก้วด้วยนะเพื่อนๆนะสภาพดีไม่มีชำรุดเลย แล้วตรงนี้นะจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะครับแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าติดอะไรนะอันนี้เราก็สามารถ ชาร์จโทรศัพท์จากเบาะหลังได้นะครับเพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ช่องใส่ของตรงนี้นะครับก็ยังไม่แตกนะยังฟังก์ชันได้ดีปกติเลยดังนั้นเพื่อนๆที่ได้คันนี้ไปนะครับก็อนุรักษ์รักษาเบาไม้เบามือนิดนึงนะครับว่ารถมันอุตส่าห์มาได้สวยขนาดนี้นะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องรู้จุดอ่อนประจำรุ่นของเขาแล้วก็จะไปถึงช่องใส่ของนะครับอันนี้พวก ตะข่ายเดิมนะไม่มีย้วยเลย แทบจะไม่ผ่านการใช้นะแล้วก็ ฝ้าเพดานนะครับอันนี้เดิมจากโรงงานนะเนียนมือมากๆนะครับยังนิ่มยังสวยอยู่เลยนะแผงประตูทั้งสี่บานเลยนะครับแล้วก็เสา A เสา B เสา C มีความสวยงามเรียบร้อยมาก ถ้าเพื่อนๆได้มานั่งคันจริงนะคันนี้นะครับไม่เพียงแต่ความสวยงามสภาพที่มาแบบธรรมชาตินะครับ สีนะสีเบจตัดกับลายไม้ ที่ยังสภาพสวยอยู่นะคันนี้บอกเลยว่าจะลงใจมากๆมาดูการขับขี่ของสามสองห้ากันนะอันนี้นะครับหลังจากที่เราไปเปลี่ยน Air Max มานะสตาร์ทชึ่งเดียวรอบไม่สวิงเลยนะครับเดินเบานิ่งๆเป๊ะมากอันนี้ อี ซี หก เนี่ยนะการขับขี่ของเขานะครับที่จริงเราก็ย้ำอีกครั้งเลยเราทำรีวิวแล้วนะครับทำรีวิวอย่างละเอียดนะทำเราก็จะไม่พูดซ้ำแล้วนะครับว่า อี ซี หก มันการขับขี่เป็นยังไงบ้างแต่เราจะสรุปอย่างสั้นเลยนะครับว่า อี ซี หก เนี่ยนะเป็นรถซีรีส์สามยุคเก้าสิบที่ การขับขี่เนียนที่สุดนะครับแล้วก็ performance สูงที่สุดแล้ว มันจะต่างกับนกแก้วนิดหน่อยนะ นกแก้วนี่มันจะเซ็กซี่กลมกล่อมนะครับมีความดิบความขับสนุก ผสมผสานกันนะความสบายลงตัว แต่ อี สี่หก เนี่ยมันจะออกไปในทางสบายไปเลยนะด้วยความที่มันเป็นช่วงล่างอลูมิเนียมเหมือน อี สามเก้า เป็นความนิ่มนวลแบบดูดถนนนะนะซึ่งบวกกับความเฉียบคมของ BMW ด้วยนะครับ ดังนั้น อี สี่หก เนี่ย performance ช่วงล่างของเขาสูงอย่างไม่น่าเชื่อนะ เป็นรถที่อายุ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่าการขับขี่ของเขาเนี่ย เทียบกับรถยุคใหม่แล้วไม่เป็นรองเลยนะ คันนี้ อี สี่หก นะครับ ช่วงล่างอลูมิเนียมเหมือน อี สามเก้า พอมาจับกับเครื่อง เอ็ม ห้าสี่ ซึ่งเป็นเครื่องสุดตารางของยุค เก้าสิบ ที่เป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับ บอกเลยว่าไม่รู้จะติอะไรจริงๆนะ ได้ความจี๊ดจ๊าดเพิ่มอรรถรสในการขับขี่อย่างไม่น่าเชื่อ ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าจาก เอ็ม ห้าสี่ สองจุดห้า นะ เทียบกับ สามสองสาม ธรรมดาเนี่ยนะที่ว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า ม้าต่างกันแค่ ยี่สิบ ตัวนะครับ แต่ว่าอยู่ใน body ขนาดเล็กที่น้ำหนักไม่ได้เยอะอะไร เห็นผลอย่างมีนัยสำคัญเลยดังนั้นเพื่อนๆฟังดีๆนะ ม้าเยอะกว่าไม่พอนะครับ เป็นคันเร่งไฟฟ้าด้วย บอกเลยว่าโคตรจี๊ดโคตรสนุก ดังนั้นเพื่อนๆสาย performance ที่เป็น performance จริงๆนะครับ ไม่เพียงแต่ช่วงล่างที่เซ็กซี่ การขับขี่ที่น่าหลงใหลนะ อยากได้เครื่อง ที่ตอบสนองดีด้วยนะครับ ขับมันขับสนุกเนี่ยนะ เพื่อนๆพยายามหา อี สี่หก เครื่อง เอ็ม ห้าสี่ ให้ได้ จะเป็นรถแท้หรือรถย้ายได้หมดเลยนะครับ เพราะว่า performance อะไรมันไม่ต่างกัน แต่ถ้าเพื่อนๆได้รถแท้ก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะว่ารถของเขาหายากนะ มันเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ แล้วก็เป็นสายเก็บสายอนุรักษ์ตัวจริงเนี่ยนะ พยายามหารถแท้ก็จะดี ส่วนจะเป็น สามสองห้า หรือ สามสามศูนย์ ก็ได้หมดเลยเหมือนกันนะครับ แต่ถ้า สามสามศูนย์ เนี่ยก็แค่แรงม้าจะเยอะขึ้นไปอีกนะ ก็ขับแรงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งสำหรับการซ่อมบำรุงของ อี สี่หก สามสองห้า นะครับ บอกเลยว่าไม่น่ากลัวเลย มันก็เหมือน อี สี่หก ทั่วไปเลยนะครับ ส่วนเครื่อง เอ็ม ห้าสี่ ก็ใช้ร่วมกับรุ่นอื่นอย่างแพร่หลายมากๆนะ อะไหล่มันจะถูกกว่า เอ็ม ห้าสอง เล็กน้อยด้วยซ้ำไป นะครับการซ่อมบำรุง อี สี่หก คันนี้ก็หมดไปตามบิลเท่าที่เห็นนะครับ ถือว่าทำน้อยมากๆนะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรเลย รถมันเคยผ่าน standard ผมมาก่อนหน้านี้เมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ เจ้าของล่าสุดดูแลรักษามาอย่างดีมากเหมือนกัน เรื่องราคาเล่นหาของตัว อี สี่หก สามสองห้า นะครับ ชั่วโมงนี้ถือว่าน่าสนใจนะ เราจะพูดถึงรถแท้เท่านั้นนะ รถย้ายของเราจะไม่กล่าวถึง สำหรับตัว สามสามศูนย์ รถแท้เนี่ยนะ ชั่วโมงนี้นะครับ เอาสภาพสวยนะ สภาพเป็นผู้เป็นคนนะครับ ไม่ถึง สี่แสน นะก็สามารถซื้อได้แล้ว ในขณะที่ตัว สามสองห้า ไอ แท้นะครับ ในสภาพสวยเป็นผู้เป็นคนเนี่ยนะ มันก็อยู่แค่ประมาณไม่ถึง สามแสน ก็ซื้อได้แล้ว ส่วน story ของคันนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร แต่ผมก็อยากจะเล่านะ ตัว อี สี่หก คันนี้เลย สามสองห้า ไอ แท้นะ คันนี้เป๊ะๆที่ผมกำลังขับอยู่ มันเคยเป็นรถของผมมาก่อนด้วยนะ ซึ่งในเล่มนะครับ ในเล่มทะเบียนของเขาก็จะมีชื่อผมเป็นผู้ครอบครองด้วย คันนี้เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วนะครับ ผมก็ไปดูคันจริงมาก่อนที่จะซื้อนะ ตอนนั้นนะครับ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลแท้ นะซึ่งแท้แน่นอนเพราะว่ามันมีประวัติ service ศูนย์ตลอดนะครับซึ่งเช็คดูแล้วแท้หมดเลยนะสภาพสวยแบบสวยมากนะเหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับทุกอนูนะเพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่นะพลาสติกหุ้มกันแดดหุ้มเบาะอะไรก็ยังไม่ได้แกะนะครับกลิ่นโชว์รูม BMW สมัยยุค วาย ทู เค อยู่ครบหมดเลย ได้เป็น อี ซี หก ที่ผมตัดสินใจซื้อทันทีซื้อโดยที่ไม่ทดลองขับอะไรเลยนะครับเห็นแล้วคือต้องซื้อเลยเป็น อี ซี หก ที่เมื่อเข้า standard เราแล้วนะครับตรวจสอบข้อบกพร่องอย่างละเอียดพบข้อบกพร่องทั้งหมดศูนย์รายการ นะหมดค่าซ่อมบำรุงทั้งหมดศูนย์บาทนะเป็น อี ซี หก ที่ผ่าน standard เราทันทีนะครับแล้วผมก็ใช้อยู่ประมาณสักพักเลยนะ สามสี่ เดือนเลยนะครับขับข้ามจังหวัดกรุงเทพขอนแก่นสองรอบจนสุดท้ายก็ถูกเพื่อนๆ เอฟ ซี มาขอซื้อไปนะตอนนั้นผมขายไปเกือบ สี่แสน แล้วก็สมบัติผลัดกันชมนะครับ เอฟ ซี ของเราก็คงจะเบื่อแล้วนะก็เอามาส่งต่อให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ผู้โชคดีที่สนใจคันนี้ วันที่ผมซื้อเข้านะเพื่อนๆมันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับแล้วตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่านะครับใช้ไปประมาณ สี่หมื่น โลนะซึ่งสภาพก็อาจจะมีหย่อนลงมาบ้างแต่ผมก็ยังยืนยันว่ายังสวยมากๆอยู่ดีนะครับเทียบกับ อี ซี หก ในท้องตลาดเนี่ยนะ เอามาเทียบกับ สามสองสาม ที่ว่าเป็น top ranking สุดก็ได้นะครับ อี ซี หก คันนี้ก็ยังยืนยันนะสวยมากสรุปนะครับ BMW Series สาม อี ซี หก สามสองห้า ไอ นะก็เข้าเกณฑ์รถยุค เก้าสิบ ทุกประการนะครับเรื่อง maintenance อันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะ อี ซี หก คันนี้ถึงแม้จะเป็นปีใหม่ๆแบบใหม่มากแล้วตัวสุดท้ายนะครับแต่มันก็ยังเป็นเครือญาติยุค เก้าสิบ เต็มรูปแบบนะเพราะว่าโมเดลของเขาเนี่ยมันผลิตตั้งแต่ปี เก้าสิบเก้า ละ อะไหล่ชิ้นส่วนซ่อมบำรุงต่างๆเขานะครับมีความหาง่ายราคาไม่แพงจนไปถึงเครื่อง เอ็ม ห้าสิบสี่ มันก็คือเครื่องยุค เก้าสิบ นะครับที่อะไหล่แพร่หลายมากแล้วก็นิยมใช้ในหลายโมเดลมากนะเรื่อง Daily Use อันนี้ก็เกินผ่านนะครับตัว อี ซี หก สามสองห้า มันก็คือ อี ซี หก นี่แหละนะแต่แค่เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมันมีความทันสมัยขีดสุดเท่านั้นเพื่อนๆจะเอาไปใช้เป็นรถส่วนตัวนะครับขับไปทำงานก็เหมาะจะใช้เป็นรถ performance นะครับขับซิ่งสาดโค้งอย่างสนุกสนานนะอันนี้ก็เหมาะนะครับ อี ซี หก จับกับ เอ็ม ห้าสิบสี่ เนี่ยสุดยอดมากหรือจะเอาเป็นรถให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งนะครับหรือเป็นรถผู้บริหารขนาดย่อมเนี่ยอันนี้ก็เหมาะนะ อี ซี หก นะครับสเปคภายในของเขาเนี่ยนะนั่งสบายอย่างไม่น่าเชื่อถ้าเทียบกับขนาดรถของเขานะส่วนเรื่องราคานี่ก็เกินผ่านนะครับถามว่าตัว สามสองห้า ไอ นะหรือว่าพวกตระกูล เอ็ม ห้าสิบสี่ เนี่ยถึงจุดต่ำสุดหรือยังอันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วเทียบกับป้ายแดงนะครับราคามันลงมากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพื่อนๆถ้าหาสภาพสวยพื้นฐานดีได้นะครับยังไงคุณก็กำไรใช้แน่นอน อี ซี หก สามสองห้า ไอ คันนี้จะเหมาะกับใครบ้างหนึ่งเลยเหมาะกับสายเก็บสะสมนะครับใครที่อยากได้รถสเปคหายากนะตัว สามสองห้า ไอ แท้ นะครับบอกเลยว่าหายากมากๆนะได้คันนี้ไปนะครับไม่ซ้ำใครแน่นอนเหมาะกับสายส่งประกวดสายอนุรักษ์ก็ได้นะครับด้วยความที่ อี ซี หก คันนี้เลยนะรถมันแห้งจัดเดิมจัดนะครับทุกอนูเลยเดิมจากโรงงานหมดเลยนะ และเป็นความเดิมที่สภาพยังสวยมากๆอยู่นะครับ ซึ่งเป็นความสวยงามที่หายากแล้วก็มีคุณค่า แล้วก็กลุ่มที่สามนะครับเหมาะกับสาย performance นะอันนี้เราก็พูดหลายรอบแล้วนะครับ อี สี่หก จับกับเครื่อง เอ็ม ห้าสิบสี่ นะบอกเลยว่ามันคือที่สุดนะครับ ไม่รู้จะติอะไร หรือใครที่อยากได้รถยุโรปเอาไว้ขับใช้งาน daily use ทั่วไปนะครับขับขี่ทางไกลอย่างปลอดภัยนะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะ อี สี่หก คันนี้นะครับมันผ่าน standard เราแล้ว เรื่องการใช้งานประจำวันอย่างมีคุณภาพนะครับอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ BMW Series สาม อี สี่หก 325i แท้คันนี้นะ เพื่อนๆคนที่สนใจนะครับเอาไปเลย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเรามั่นใจในคุณภาพอย่างแน่นอน เพราะรถผ่านการส่งซ่อมและ คิว ซี ตามมาตรฐานของเราเรียบร้อยแล้ว ซึ่งคันนี้ต้องใช้คำว่าเกินมาตรฐานด้วยนะ ไม่เพียงแต่เพื่อนๆจะได้เรื่องความสมบูรณ์แบบของการขับขี่การใช้งานนะ เพื่อนๆจะได้เรื่องความสวยงามด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายใน บางคนก็จะมีคำถามนะ ไอเสี่ยไหนว่ารุ่นนี้เขาเล่นกัน สามแสนนะ คันนี้มีอะไรหรือเปล่า เจ้าของเขาพอใจจะขายราคานี้